สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่วงนี้ก็ฤดูฝนอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ก็อ้อยคั้นน้ำ บางท่านก็ ขาดตลาดในการขาย บางท่านก็ไม่มีขาย ก็ช่วงนี้ถ้าใครมี พื้นที่ว่างเปล่า หนึ่งงานสองงาน ก็แนะนำให้นำท่อนพันธุ์ไปปลูก เพื่อที่ว่าในยามที่อ้อยขาดเราจะมีอ้อยสำรองเป็นของตัวเอง ไว้ฉุกเฉินขายในช่วงนั้น ถ้าเราปลูกในช่วงนี้ก็ แปดเดือนก็จะตกเข้าสู่เดือนกุมภา มีนาตอนนั้นก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัว เราก็จะมีอ้อยขายเป็นของตัวเอง ไม่ต้องซื้อหรือว่าไม่ต้องวิ่งหา ก็ปลูกในปริมาณที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีและความต้องการของตลาด วันนี้ก็ มาแนะนำสำหรับท่านที่ต้องการปลูกอ้อย ที่มีพื้นที่เป็นของตัวเอง วันนี้ก็ จัดส่งท่อนพันธุ์อ้อยให้ลูกค้า สำหรับท่านที่ต้องการจะขยาย ลูกค้าท่านนี้ก็มีที่ประมาณสองไร่นะครับ ก็นำไปปลูกไม่เยอะ ก็เขาจะขยายเองทดลองเรียนรู้ศึกษาไปด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมในคลิป ถ้าท่านใดต้องการพันธุ์อ้อย สุพรรณบุรี ห้าสิบ ศรีสำโรง หนึ่งเก้าห้า หนึ่งสองเจ็ด ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมคลิปกันเลยครับ อ้อยส่วนนี้ก็ปลูกไว้หลังห้องน้ำนะครับ ก็ปลูกเสริมจากที่สวน พอดีลูกค้าเอาไม่เยอะครับ สองร้อยข้อตา เราก็ มาตัดตรงนี้กอนี้ก็เกินแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการตัดออกมา ก็เป็นสุพรรณบุรี ห้าสิบ นะครับ ตัดออกมาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาใบส่วนปลายก็ให้ วัวนี่นะครับ ส่วน ลำต้นก็เลือกตาสวยๆนะครับ ส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับ ใบเขาเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็นำมาให้ เป็นอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นวัวควายที่ใครเลี้ยงนะครับ ตรงนี้ดูครับ น้องวัวชอบมากเลยนะครับ สำหรับอ้อย ปลายท่อนที่เราตัดออก วัวก็เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อย สำหรับใครก็นำไป ทำกันได้นะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มีข้อเล็กข้อใหญ่ครับ แต่ว่าจะเน้นตาสวยให้ลูกค้านะครับ ส่วนที่เหลือนี้เราก็จะเอาไปให้หนูครับ ให้หนูกัด เป็น ซากออกมาเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ เราเราไปให้ หนูนะครับ เศษท่อนพันธุ์ที่ไม่สวย เราก็ไม่ได้จัดส่งก็นำมาให้เป็นอาหารหนูนะครับให้เขาแทะ ถ่ายออกมาเป็น มูลสัตว์แล้วก็ นำไปใส่ ต้นไม้บำรุงต้นไม้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ